ในปี สองพันสามสิบ วิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกลายเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกต้องเผชิญ คลื่นความร้อนและภัยแล้งทำลายพื้นที่เกษตรหลักของโลกพร้อมกัน ในขณะที่อีกฟากของโลกพื้นที่เพาะปลูกถูกทำลายด้วยน้ำท่วมฉับพลัน จากพายุที่เกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงขึ้น ราคาอาหารทั่วโลกพุ่งทะยานจนควบคุมไม่ได้ ผู้คนเริ่มเสียชีวิตจากภาวะขาดสารอาหารและความกระหายน้ำ แน่นอนว่าอุตสาหกรรมพลังงานฟอสซิลก็ยังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา ความเร่งด่วนในการเปลี่ยนผ่านพลังงานถูกเพิกเฉยอย่างสิ้นเชิง รัฐบาลเลิกสนใจการร่วมมือกันระหว่างประเทศในการจัดการกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และหันไปโฟกัสกับการแย่งชิงทรัพยากรให้กับประเทศตัวเอง ปี สองพันสี่สิบสาม ฉันบอกได้เลยว่าเป็นปีที่ทุกอย่างพังทลายลงอย่างหยุดไม่ได้ อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในปีนี้สูงขึ้นถึง สองจุดแปด องศา เดาไม่ยากเลยใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลายหลายแสนล้านตันต่อปี นิวยอร์ก โตเกียว เซี่ยงไฮ้ จาการ์ตา และกรุงเทพกลายเป็นเมืองจมน้ำจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็ว ในหลายประเทศการใช้ชีวิตในที่กลางแจ้งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อีกต่อไป รวมถึงเป็นปีที่พืชและสัตว์กว่า หนึ่งล้านชนิดทั่วโลกเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ และแน่นอนว่าในปีนี้เป็นปีแห่งการอพยพ ผู้คนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคนอพยพเพื่อค้นหาอาหาร น้ำดื่มสะอาด และพื้นที่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัย อ๋อ ใช่ ฉันลืมไป กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานฟอสซิลทั่วโลก พวกเขาตัดสินใจที่จะหยุดดำเนินการ เพื่อเป็นการหยุดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่คุณก็คงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ได้มีผลอะไรอีกต่อไปแล้ว